ไม่ด้อยถอยลง ตามเราต้องทำช่วยสูงจะลุงสี เกี่ยวข้าวเรื่องอยู่ที่ใดใจต้องมี เกี่ยวข้าวเรื่องสามสีคือดวงใจ เชื่อเถิด เชื่อเถิด เราไม่ให้ต่ำลง เชื่อเถิด เชื่อเถิด เราก้าวหน้าตรงไป จัญญาวิชาและกีฬาใดๆเราต้องประคองเอาไว้ระดับที่ดี